EP ที่ 12 การเยียวยาผ่านพลังงาน คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางครั้งแค่ เราอยู่ใกล้คนบางคนก็รู้สึกสดชื่น แต่บางครั้งกลับรู้สึกหนักเหนื่อยหรือไม่มีพลังเลย นั่นเป็นเพราะทุกสิ่งคือพลังงาน และพลังงานก็ส่งผลต่อสุขภาพกายใจของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงอนาคตของการแพทย์และการเยียวยา ที่ไม่ได้พึ่งพาแค่ยาแต่รวมถึงพลังงานภายในของเราด้วย การแพทย์แบบดั้งเดิมเน้นรักษาอาการของร่างกาย แต่การเยียวยาผ่านพลังงาน มองลึกไปถึงต้นตอของความไม่สมดุล เพราะหลายครั้งโรคเกิดจากความเครียด ความกลัวหรือพลังงานที่ติดค้างในใจ หลักการคือ ร่างกายคือสนามพลังงาน ถ้าพลังงานไหลเวียนสมดุล เราจะมีสุขภาพแข็งแรง ถ้าพลังงานติดขัดก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยทั้งกายและใจ วิธีการเยียวยาที่รู้จักกัน Reiki คือการส่งพลังงานผ่านมือเพื่อปรับสมดุล การฝังเข็มพลังลมปราณคือ การเปิดเส้นพลังงานในร่างกาย สมาธิและการหายใจ คือการชำระพลังงานลบและเติมพลังใหม่ เสียงและความถี่คือการใช้คลื่นเสียงปรับการสั่นสะเทือนของร่างกาย ทั้งหมดนี้อาจดูแตกต่าง แต่มีแก่นเดียวกันคือการคืนสมดุลของพลังงาน มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เครียดจากงานอย่างหนัก จนป่วยเป็นไมเกรนเรื้อรังรักษาด้วยยาและไม่หาย จนเธอลองฝึกนั่งสมาธิและทำ Reiki กับครูพลังงาน ไม่เพียงไมเกรนบรรเทาแต่เธอยังรู้สึกสดชื่นและสงบขึ้นอย่างลึกซึ้ง นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการเยียวยาผ่านพลังงาน ไม่ใช่แค่เรื่องกายแต่คือเรื่องจิตวิญญาณด้วย เชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เริ่มศึกษาเรื่อง คลื่นสมองคลื่นหัวใจและสนามแม่เหล็กรอบร่างกาย พบว่าความรู้สึกของเรามีผลต่อชีววิทยาของร่างกายจริงๆ เช่นความเครียดเรื้อรังทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำ แต่ความรักและความสงบช่วยฟื้นฟูร่างกาย นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์กำลังค่อยๆ พบกับภูมิปัญญาจิตวิญญาณโบราณ การเชื่อมโยงกับการปฏิวัติทางจิตวิญญาณ การเยียวยาผ่านพลังงานสะท้อนว่า มนุษย์เริ่มเข้าใจว่าเราไม่ใช่เพียงกายเนื้อแต่คือพลังงานที่มีชีวิต และเมื่อผู้คนจำนวนมากหันมาเยียวยาตัวเองด้วยพลังงาน โลกของการแพทย์และการดูแลสุขภาพก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล การเยียวยาที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการรักษาโรค แต่คือการคืนความสมดุลให้กับกายใจและวิญญาณของเรา อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพราะในตอนต่อไปของซีรีส์ การปฏิวัติทางจิตวิญญาณ เราจะพูดถึงการตระหนักรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม และคุณจะได้เห็นว่า การดูแลโลกก็คือการดูแลตัวเราเอง สุดท้าย คุณไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกภายนอก คุณแค่เริ่มเปลี่ยนภายในตัวเอง ให้เป็นคนใหม่แล้วโลกทั้งใบ จะปรับตัวให้เหมาะกับคุณเอง คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ต้องค่อยๆเปลี่ยนภายใน ให้เป็นในแบบที่ดีที่สุดสำหรับคุณเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตคุณ แล้วเรามาเริ่มการเปลี่ยนแปลง ไปพร้อมกันในวันนี้เลย และหากข้อมูลในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขาเช่นกัน และขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน และหากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเอง และจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ